3 กระแสทำออนไลน์รับปีหน้า มาแรงและมาแน่และอยู่อีกโคตรยาว นี่คือตลาดโลกอันดับหนึ่งคือ คนอายุเยอะ กลุ่มสูงวัย ตลาดนี้เม็ดเงินโคตรเยอะและว่างมากด้วย เงินเยอะมีเวลาแล้วอยากเติบโต อยากดูแลตัวเอง คนกลุ่มนี้คือกลุ่มแรกที่สามารถ spend เงินได้เลยในมุมมองการตลาด ถ้าคุณเกิดก่อนทำไมไม่เอาประสบการณ์ของตัวเองมาทำให้เกิดประโยชน์ คุณเป็น KOL ในด้านนั้นๆ ได้ เป็นดาราออนไลน์เป็นล่าสุดนิดหน่อยเห็นมี KOL Key Opinion Leader นะ คือผู้นำทางความคิด แล้วทำเป็นแฟชั่นคุณทำเป็นแฟชั่นก็คือทุกวันเขาจะแต่งตัวแบบวัยรุ่นหน่อย แล้วก็มาหมุนตัวให้ดูทำคลิปแบบนี้ทุกวันเพราะเขาอาจจะชอบการแต่งตัวอยู่แล้ว คุณรู้ไหมสปอนเซอร์ของเขาคืออะไรแบรนด์เนมทั้งหมด อายุคือจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อน ข้อที่ 2 คือเรื่องสุขภาพและรักโลก สุขภาพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในคนอายุเยอะ คนรุ่นใหม่ๆ จะเริ่มหันมาดูแลตัวเอง เพราะเขาไม่อยากเห็นและไม่อยากเป็นตามประสบการณ์ที่เขาเคยเห็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเจออะไรที่เป็นสุขภาพเป็นรักโลกมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น health การกิน หรือว่าโยคะ หรือว่าออกกำลังกาย ความรู้และประสบการณ์ที่มันสอดคล้องกับเรื่องเหล่านี้ และอันที่ 3 มันต่อเนื่องกันนะ มันจะเป็นเรื่องของการฮิวใจทั้งหลายแหละ การฮิวใจหรือสัตว์เลี้ยงทำไมนิดหน่อยเอามาคู่กัน เพราะตลาดสัตว์เลี้ยงโตขึ้นอยู่แล้วเพราะคนมีลูกน้อยลง ไม่ใช่แค่ในไทยนะ ในต่างประเทศเขามีมานานแล้ว แต่ในไทยเพิ่งจะมาบูมช่วงนี้ แล้วพอเราไม่มีสติในการเสพโซเชียล เราก็จะแยกไม่ค่อยออกว่าเราจะรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่ คนก็เลยจะต้องขวนขวายที่จะอยากที่จะฮิวใจ หรือเวลามันเหนื่อยมากๆ ในขณะที่โลกเปลี่ยน คนจะขวนขวายที่จะฮิวใจ เพราะฉะนั้น 3 เรื่องนี้มาแน่ แล้วถ้าคุณยังไม่ทำคุณจะต้องเป็นคนที่เอาเงินไปจ้างคน 3 กลุ่มนี้ ครูอยากเริ่มแล้ว รู้แล้วว่าเออใช่ อันนี้ใช่ทาง อันนี้ยั่งยืน ให้เริ่มต้นที่ 16 คอร์ส มีทุกแพลตฟอร์ม เริ่มต้นแบบอันนี้เป็นคอร์สออนไลน์แพ็ค 16 คอร์สที่เหมาะกับคนไม่เก่งเทคโนโลยี ไม่เคยทำออนไลน์เลย ไม่รู้เลยครูมันเป็นยังไง อันนี้จากตอนนี้ 96,600 บาท เพราะว่าตกคอร์สละ6,900นะวันนี้ให้พิเศษเหลือ 25,900 บาท เหมาไปเลย 16 คอร์สทุกคน